สวัสดีครับผมฟิวจาก channel gun bangkok นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ปืน COLT หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด ห้า นิ้ว สาม นิ้ว หรือว่า สี่จุดสองห้า นิ้วนะครับสำหรับเพื่อนที่ได้ซองพกในมาใช้นะครับ เพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะใส่แล้วใส่เข้าไปแล้วติดศูนย์หลังนะครับสำหรับปืนรุ่นที่เป็นศูนย์หลังแบบเต็มหรือว่าศูนย์หลังยกสูงนะครับใส่เข้าไปแล้วจะติดซอง kydex วิธีแก้ไขทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับซองพกใน kydex ตัวนี้นะครับ ติดมันจะติดศูนย์ของปืนนะครับถ้าเป็น COLT หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นที่เป็นศูนย์ศูนย์หลังยกสูงนะครับก็ใส่ซอง kydex โดยปกตินะครับ ใส่เข้าไปศูนย์มันจะติดตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหานะครับก็คือต้องตัดตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมจะ มาตัดให้ดูนะครับว่าแก้ยังไงนะครับ ลองวัดขนาดก่อนนะครับว่าเราจะตัดตรงไหนออกบ้างนะครับ ปกติศูนย์ก็จะกินเนื้อที่เข้ามาถึงบริเวณบริเวณนี้นะครับแล้วก็ วาดก่อนนะครับว่าเราจะตัดตรงไหนออก นี่นะครับวาดจุดที่เราต้องการที่จะ ตัดออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ตัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาขัดนะครับ ให้เรียบ หลังจาก ขัดเสร็จแล้วก็มาปัดเงานะครับ ให้มันลื่นนะครับ ให้ขอบมันเรียบเนียนนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ใส่เข้าไปก็จะไม่ติดศูนย์หลังแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นการเว้าลงประมาณนี้นะครับ ครับก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปก็จะไม่ติดแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีแก้ไขนะครับซอง kydex นะครับของ colt หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับที่ที่ใส่เข้าไปแล้วติดศูนย์หลังนะครับ เราก็จะตัดออกนะครับ เพื่อเปิดศูนย์ให้ เปิดโล่งนะครับ ให้เห็นเด่นชัดนะครับ ใส่เข้าไปก็จะไม่ติดแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใส่แล้วติดนะครับ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขกันดูนะครับ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปที่ผมทำลงให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ